ซี โอ โอ้ย
แดดแรงจังเลยไม่เป็นไรเนี่ยช่วงนี้เนี่ยฮะ
เอ้ย
ทำงานกันอยู่ปะเนี่ยพวกนี้ไม่โอเคเลยจะเจริญได้ยังไงอ่ะ
สวัสดีค่ะคุณ
เฮ้ยสวัสดี You're my fire the hole
อันนี้คือฝึกภาษาเหรอคะ
เฮ้ยมันกี่ระดับมึงแล้วเหมาะสมกับบริษัทโคตรคูลยังไงวันนี้ไปไหนกันเนี่ย
โอเคก็คือวันนี้
รอบดิ
เราอ่ะเคยไปเล่นโฟเฮากันมาแล้วใช่ไหม
พวกเขาเคยเด้งๆกันเหรอ
โฟเฮานั่นเบ้าไอสัตว์
เฮ้ยมันกี่ระดับมึงแล้วเหมาะสมกับบริษัทโคตรคูล
โฟเฮาที่แบบว่าโต้คลื่นไงโต้คลื่นอ่ะคือเราไปอันนั้นมาแล้วคราวนี้เราก็ต้องพัฒนาขึ้นแล้วเราจะไปเล่น
โอ้
wakeboard กัน
wakeboard รู้จัก wakeboard ไหมเนี่ย
ไอ้ที่มันต้องขึ้นแรมขึ้นเลย
อ่าอ่าอ่า
แล้วเขาก็ลาก
แล้วมีน้องมาปะ
คนนี้ดีกรี
เพดิกรีเหรอหมาเหรอ
เป็น เอฟ เอช เอ็น
ว้าวชอบจริงเหรอ
แล้วเขาก็เคยเล่นอยู่แล้วด้วยแล้ววันนี้เขาจะมาสอนพวกพี่เล่นกัน
อะไรอะเดี๋ยวก่อนดิ โอ้เยอะเหลือเกินอะไรเนี่ยมากันมากมายนะฮะหมดแล้วเนี่ยตัวท้ายแล้วตัวท้ายแล้วไปไหนนะ
ไปที่ Thaiwakepark ค่ะ
มาแล้วน้องอยู่นู้นใช่ปะ
น้องอยู่นู่นค่ะ
เราไม่ต้องโทรแล้วพี่
น้องโทรแล้ว
โอ้โทรแล้วโทรไว้เราโตแล้วไอ้เหี้ยเขารู้หมดแล้วว่าเราโทรปลอมไอ้เหี้ย
ไปยังอ่ะ
ไปดิ
โอเคไป เฮ้ยเนี่ยภูเขานี่คือภูเขาเหรอ
เนี่ยเนี่ยใช่ค่ะ
ใช่
ออกตัวครั้งแรกแล้วให้เอาตัวโน้มไปที่บอร์ดก่อนไม่งั้นอ่ะเราจะสู้แรงไม่ไหว
หนูลองเป็นบอร์ดได้ไหมคะเดี๋ยวพี่ลองโน้ม
ยังไม่เริ่มรายการเลยไอสัตว์โน้มใส่กันแล้วไอ้เหี้ย
นี่เราอยู่สนามชื่ออะไรนะหนูหนู
เซปังรถ
นี่แข่งเอฟวันเหรอ
ตัวจี
อันนี้อันนี้อยู่ไทยเวคค่ะ
เนี่ยหนูติดไหมยังคะโอ้โหไอ้เหี้ยกูก็ไม่น่ามองไหม ตัวจีไอสัตว์ก้มไปหนูติดมาเลยครับโอเคอะยังไงซิพี่อาร์ตเปิดซิ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อโกโก้
ชื่อโกโก้หวานไหมฮะโกโก้
อืมโกโก้ขมดิเหี้ยโกโก้ไหนหวานนี่
ทองค่ะ
ยังไงซิพี่อาร์ต
<laughs> เออน้องบอกว่ามีอะไรนะ
หนูประกวดอะไรมาหนูประกวดอะไรมา
พอดีแบบได้ตำแหน่งรัฐสองพันสิบเจ็ด
พี่ก็เพิ่งได้ตำแหน่งรัฐมาเลย
รัฐอะไรเอ่ย
อุ้ยกอดมารัดเลยตัวเนี้ย
มีพวก
เดี๋ยวก่อนเป็นรัชนี่คืออันดับหนึ่งเลยเหรอ
ไม่ค่ะรัฐก็คือเขาจะแบบว่าหาใครที่แบบมี character อย่างเงี้ยแล้วก็ให้เป็นรัฐเลย
แล้วเล่นนี่มานานยังเนี่ยพวกเนี้ยอะไรอะไร wakeboard
ส่วนมากใช่ไหมคะมาดูแล้วก็กินเหล้าแล้วก็กลับบ้าน
โอ้ใจเย็นลูกเอ้ย
พี่ชอบอ่ะพี่ชอบ
<laughs> ก็แบบว่าเล่นทีสองทีหลังจากนั้นก็กินเหล้าแล้วพอละ
ไม่วันหลังมึงไม่ต้องเล่นมึงก็มาแดกเหล้าเลย
เออ
ไม่ได้เลยมันไม่ได้บรรยากาศ
จบจบ
ไปนั่งกินบ้านพี่โอ๊ตด้วยแนะนำมีซุงอยู่นะ
แอดกระถินกองเก่ากูยังไม่ได้เคลียร์กูพูดจริงนะตอนนี้ใครอยู่ใกล้กูเนี่ยเป็นข่าวไปหมด แล้วแล้วคือมาบ่อยไหม
มาก็เดือนหนึ่งประมาณสักสามสี่ครั้งค่ะแต่ส่วนมากก็ไม่ได้เล่นมากินเหล้าใช่
คือเพื่อนมาเพื่อนชวนมา
มา
ใช่
อ๋อแล้วตอนนี้ทำงานอะไรอยู่บ้าง
พักผ่อนประมาณนั้น
ตอนนี้ก็คือเป็นนักแสดงที่จีนแล้วก็นักแสดงที่ไทยใช่เดี๋ยวมีหนังด้วยใช่ค่ะมีหนัง
ฮะเป็นนักแสดงที่จีน
หนังอะไรอ่ะ
คู่กับพี่แบงค์
หมาสีสงอ่ะซื้อเกเหล่าไก่หมาสีสีไล่ปีเอ็งเอ็งอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเหรอเป็นนักแสดงที่จีนเหรอ
ใช่ค่ะอันนี้ก็คือเพิ่งกลับมาจากจีนไปเล่นหนังมา
หนูยืนบนเก้าอี้ได้ป่ะ
ทำไมอ่ะ <laughs> อันนี้พี่ไม่ได้ทะลึ่งนะพี่พูดจริงพี่มองตาหนูได้ประมาณแบบครึ่งวิอ่ะไม่แล้วมันก็น่ามองแล้วก็
แป๊บเดียว
พี่มองตาหรือมองนม
ไม่พี่มองตาก่อนมันดึงลงไปมันดึงลงไปมันดึงแล้วพี่ก็ต้องเอ๊ะเฮียมันไม่ได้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 รายการน้ำดี
มันดึงมันดึงลงมามันดึง คือถ้าหนูหนูไม่ยืนบนเก้าอี้พี่ยืนไม่ได้แล้วเนี่ย
ไม่เดี๋ยวก่อนล่าสุดเล่นเรื่องอะไรกูยังไม่รู้เลย
ไม่รู้เหมือนกัน
เออหนัง อ้าว
เอาไปเล่นมึงไม่รู้ชื่อเรื่องเลยนะแล้วนอกจากเป็นนักแสดงเป็นทำอะไรอีกในงาน
ไม่รู้ ก็มีถ่ายแบบโป๊ะๆไปเรื่อยเปื่อยเออ
ถ่ายแบบทั่วไป
โอ้
โอ้
โห
มาวันละม้วนไหมเซ็กซี่สัก อี พี หนึ่งไหม
เออ
รายการตอนหนึ่งไปเลยมึงจะได้ไม่ต้องไปไง
วันนี้ วันนี้เลยดิวันนี้เลย
ไม่เอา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 
หยิบมาม้วนเลยมา
ไม่เอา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 โกโก้มีแฟนยังครับ
ก็ไม่มีค่ะไม่มีเน้นเอาแล้วก็ทิ้งเหมือนพี่อ่ะ
ไม่จริง
อ๋อ
พี่มีแฟนมาตั้งสิบกว่าปี
เอาเหรอแล้วตอนเนี้ย
ตอนนี้พี่โสด
เออเหมือนกันแหละ
สุดยอดมากอืมโอ้ย
โอ้ย
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วหนู
อายุยี่สิบสี่ค่ะ
เพิ่งเรียนจบ
ใช่ถามสัดส่วนได้ไหมคะ
ตั้งแต่เปิดรายการมาไม่เคยถามสัดส่วนเลยนะสัดส่วนเท่าไหร่
สามสิบสองยี่สิบสองสามสิบสามค่ะ
สามสิบเท่าไหร่นะ
สามสิบสอง
ไม่น่าใช่
ไม่น่าใช่นี่อย่างนี้เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ใช่ อันนี้สามสอง
แล้วอันเนี้ยเท่าไหร่คะ
นมพี่เหรอ
ไหนลองจับจับทัชทัชดูไหม
ไม่เวลาจับนมจับนมมาดูว่าใหญ่ต้องจับนี้เออ
กูไม่อยากเล่นละไอ้เหี้ยนั่งคุยกับแม่งพอไล่ตัด เออวันนี้กี่เกม
วันนี้แค่สองเกมพอเบาๆ
เยี่ยมเกมแรกยังไงสิ
เดี๋ยวเราจะฝึก balance ก่อนให้พี่อ่ะใส่บอร์ดแล้วก็
อืม
อ่ะฮะ
ดึบดึบดึบมาหาน้องใครถึงน้องก่อนคนนั้นชนะ
ภาพคือจะเหี้ยมากอ่ะ
ซ้อมก่อนไงซ้อม ใช่ใช่ใช่
ไปดิเปลี่ยนเสื้อผ้าเหรอ
อ๋อเหรอ
เปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนเลยค่ะ
แล้วหนูใส่ชุดนี้เล่นเหรอ
ใช่ค่ะ
หนูไม่เปลี่ยนเหรอเปลี่ยนไหม
อันนี้เป็นชุด safe สุดแล้วเนี่ยปกติไม่ใส่แบบนี้
ไม่ต้อง safe รายการพี่ไม่ต้อง safe
อืมอืมเอาอยู่
เต็มที่ได้เลยเอาชุดปกติที่เราเล่นอ่ะ
เอามาเดี๋ยวเป็น two piece อะเอ้ย one piece one piece เดี๋ยวลองดู
ได้ไหม ได้เลยโอ้โหได้หมดพี่เลย
เดี๋ยวได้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 เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลยไปเปลี่ยนเลยไป
ไป
ไปเปลี่ยนเลยค่ะไป
นี่มุกเหรอเนี่ย
ต้องทำอะไรบ้าง
ต้อง register ก่อนใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
เยดเดอร์ register อีกแล้วนี่มันคือทางของคุณเลยทาง register นี่
Hello register please
ภาษาไทยก็ได้อีสัตว์
อะไรนะฮะ อ้าวผิดที่
ใช่ต้องมา
เตรียมมึงโง่แล้วก็อยากนอนเตียงนะไอ้เหี้ย
อันนี้
children ไอ
เพศชายกลัวไม่ใช่กลัวมีไม่ใช่กลัวด้วยเหรอวะ
ไม่ใช่กวมไม่ได้กวมธรรมดาด้วย
อะไรฮะ
กวมตีน
เรียบร้อยแล้วทำยังไงต่อคะ
ไปทางนู้นค่ะ
เสร็จแล้ว
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับพี่
ชื่อพี่
เข้มครับผม
พี่เข้ม
คือชื่อเข้มจริงๆหรือว่า
จริงๆชื่อเข้มข้นนะพี่
เข้มข้น
เย็ดโด
ใช่ชื่อจริงๆเลย
พี่เข้มข้น
นายเข้มข้น
ก็คือเดี๋ยวเราจะมาเล่นเกมกันเอาบอร์ดอันนั้นนะคะที่ใส่เท้าอันนั้น
อือฮึอือฮึ
กระดึบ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 ไปถึงน้องใครถึงน้องก่อนคนนั้นชนะ
มันต้องเริ่มจากการฝึก balance ก่อนใช่ไหมฮะ
ใช่
อันนี้คือบอร์ดของที่นี่หรือว่าบอร์ดของคุณ
เป็นของที่นี่ครับ
บอกของที่นี่
ก็คือถ้าเราจ่ายค่าชั่วโมงก็จะได้บอร์ดฟรีใช้เลยชั่วโมงเท่าไหร่พี่
ใช่ ตัวนี้มันจะเริ่มที่สองชั่วโมง เป็นสมาชิกแล้วก็จะอยู่ที่ประมาณห้าร้อย
แล้วหมดชั่วโมงเราต่อรอบได้ใช่ไหมฮะ
ปกติต่อครึ่งรอบหรือว่าเต็มรอบ
ครึ่งรอบเวลาน้อย
ถ้าสมมุติว่ามันไปถึงแล้วมันมันล่วงกลางทางเงี้ยยังไงพี่
อ๋อ ตัวนี้เราก็จะมีรถรับครับ จะมีรถวิ่งรอบบึงเขาก็จะคอยดูอยู่
มีแบบลูกค้าก็ขึ้นแรมกระโดดลงมาแล้วแบบตดเนื้อแบบขี้ไปเฮียเลื่อยเฮียลงขาลงบืดแม่งพลัด
เออ หรือแบบเยี่ยวในบ่อก็มีไหมพี่
ไม่แน่ใจ
มึงยังกล้าถามไม่แน่ใจอีกอาร์ต
ปุ้ม บ๊อบ
เฮ้ยมันต้องมีช็อตนี้จริงๆเดี๋ยวพี่ลองลองดูเดี๋ยวพี่รู้เลย
ผมจะแนะนำวิธีการเล่นก่อนอ๋อเป็นบอร์ดนั่งก่อนนะครับ
อ่าอ่าแนะนำมา
โอ้โห
อืมโอ้ ชัดๆไอ้เหี้ยมีหมาตัดหน้าด้วยสัตว์นี้
เอ่อก่อนเล่นทุกคนก็จะมีหมวกแล้วก็เสื้อ
บังคับเลยต้องใส่
อ่าเบื้องต้นครับ
วิธีการเล่นนะครับก็คือก้มก้มหลังลงครับ
ยังไงต่อครับพี่
ดึงนะครับ
ดึงนี่ดึงแล้วครับดึงแล้วโอ้
เอ๊ะแล้วต้องโซนข้างหลังต้องทำยังไงบ้างอะพี่
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวนึงนะข้างหน้าเนี่ยว่าเหี้ยแล้วข้างหลังเหี้ยไปอีก ต้องโน้มเอาไว้เพราะเพื่ออะไรพี่
ด้านตรงคือตำแหน่งที่เรานั่งอ่ะน้ำหนักมันจะอยู่ท้ายบอร์ดถ้าเกิดเราไม่โน้มกลับมาเนี่ยเวลาออกไปถึงน้ำแล้วหน้า
อ๋อ
มันดึงหงาย
มันจะโชก
อ๋อ
เล่นไปแล้วรู้สึกว่าบอร์ดมันกระเด้งอ่ะเราก็โน้มลงไปอีกทีหนึ่ง
อือฮึ แสดงว่า balance ยังไม่ดี
ใช่อ่าวิธีการเลี้ยวนะครับก็ดึงดึงมาลักษณะนี้แล้วก็เอียงตัวไปทางด้านขวาครับเอาดึงมาเลย เห็นไหมครับ
จะเอี้ยวขวา
ดึงซ้ายและเอี้ยวขวาดึงดึงด้านซ้าย
ตรงนี้
โอเคไปต่อพี่
โอเคครับอ่าตัวเนี้ยจะดึงเฉพาะตอนที่จะเข้าโค้งนะครับ
แต่แนะนำว่าไม่ต้องสอนเรื่องเลี้ยวหรอกฮะไม่น่าถึงโค้งหรอก
พ้นในโต๊ะที่นั่งแดกข้าวกันอยู่เนี่ยแม่ผมก็โทรมาดินดีด้วยละ
โอเคพร้อมไหมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเกมแรกก่อนไหมเกมแรกก่อนมีเกมแรกก่อนเกมแรกก่อน
เอาเกมแรกก่อน อากติกาคือบอร์ดนี้กระดึ๊บไปถึงน้องจับเวลาใครเร็วสุดชนะเกมแรกนะพร้อม
อ่ะ
สามสอง
ไป เฮ้ยอาร์ตเฮ้ยเฮ้ยเร็วสัตว์เรื่องนมนี่แม่งต้องยอมแม่งจริงไงเหี้ยไอ้เหี้ยนี่คือสุภาษิตไทยของแท้เลยนะเห็นงานเป็นลมเห็นนมสู้ตาย
อ่ะ
เฮ้ยมึงทำไงวะมันไปเร็วจังวะ
สามสองไป
เหี้ยเร็ววิ่งไอ้วะ ว่ากูเร็วนะ
ให้ให้โก้สรุปคะแนน
นี่เลยค่ะ คนนี้ก็เจ็ดวิอ่าส่วนคนนี้ก็เก้าวิ
พี่โอ๊ตเจ็ดวิ
แต่ปกติพวกพี่นานกว่านี้นะเจ็ดวิไหม
ไม่ใช่สามวิใช่ป่ะ
แต่ของพี่อะเก้าวิจริงๆถ้ายิ่งเจอโก้แล้วผมไม่ถึงเก้าวิด้วย โอเคเกมเราไป
ต่อไปก็คือเริ่มลงน้ำเลยจ้ะ
เฮ้ยยังไงที
หรอ
ยังไงอะ
ยังไงเอ่ย
ก็คือเนี่ยแค่บอร์ดนั่งเมื่อกี้ค่ะที่พี่เขา train ใครไปได้ไกลกว่าคนนั้นชนะเลย
อืม
อ่าไปสิ อุ้ยเฮียตื่นเต้นว่ะเฮียเอ้ยน้องไปแล้ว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 
ไหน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 
เฮียเอ้ยกูอยากเป็นเสื้อชูชีพชิบหายเลยสัตว์อุ้ยหมอบไปแล้วหมอบไปแล้วหมอบ ไปแล้วเฮียโด
โอ้ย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 
อุ้ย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  น้องมาลงแล้วไปแล้วไอ้เฮียไปอาร์ตไปรับน้องหน่อยแล้ว
เอาไปเรียบร้อย ดึงบอร์ดมา
ไป
โอ้โห ใจหมาซะ
อะไรอ่ะ
มึงช่วยเขาเนี่ยดึงบอร์ดแล้วดึงน้องขึ้นมาด้วย โอ้ย แก
สู้เพื่อนมึงทำได้กูรู้
เอาหน้าแบบ
เดี๋ยวผมช่วยปล่อยให้กัน
ไม่ได้
ได้ได้ได้
สุดแล้วมองไปข้างหน้า
หนึ่งสองสามครับไปแล้วครับ
ก้มก้มก้มไม่ดึง
ไปแล้วไปแล้ว
อะไรวะเนี่ย เฮ้ยเอาแบบครบรอบเลยครบรอบเลยสัตว์เอียงซ้ายไปขวากูทำได้กูทำได้เอียงซ้ายไปขวาเอียงซ้ายไปขวากูทำได้เอียงซ้ายไปขวาเอียงซ้ายไปขวากูทำได้
อันนั้นไงไปแล้วเรียบร้อย
สามสิบเก้าวินาที
ไอ้เหี้ยเอาง่ายๆก็คือกูต้องพ้นโค้งนู้นอ่ะ
ถึงฝั่งละเฮ้ยกูมาไกลพอสมควรนะกูมาไกลอยู่นะรถพังเดินกลับรถพัง
เย็ดดองมอ มันจะไปยากอะไรวะ
ก้มไว้ก้มไว้
ไปนะครับหนึ่งสองสามครับ
โอ้ยมันเข้าโค้งแล้วโค้งแล้วโค้งแล้ว เรียบร้อย
ร้อย
เดินกลับไปรับมันไป
เดี๋ยวพ้นโค้งแรกเลยไอ้เหี้ย กะระยะไม่ถูกอ่ะไอ้สามสิบเมตรก่อนเข้าอ่ะพอมาเราไม่ได้เอี้ยวไว้อ่ะพอแม่งดึงปุ๊บ
มันจะดึง
balance ก็เสียไปแล้วอ่ะอ่ะไปเดี๋ยวเราไปสรุปคะแนนตรงนู้น
อย่างนี้ไปเลยนะ
แล้วกูแพ้แล้วบทลงโทษคืออะไรอ่ะ
ต้องจมอยู่ในนั้นน่ะ แล้วเดี๋ยวเขาจะนั่งคุยกันชิวๆ เดี๋ยวมีน้ำมะพร้าวมาเสิร์ฟ หน้าตาดูไม่พอใจต้องโบเก้ได้ไหมในเนี้ย
เบอร์เลยอ่ะขอเบอร์เลยแล้วเดี๋ยวให้มันฝาก อี พี นี้แบบเบอร์เบอร์โอ้โหเจ๋ง
เนี่ยช่วงหลังเนี่ยพอรู้ว่าจะหลุดจากตำแหน่งหน้าที่การงานเนี่ยคมขึ้นเยอะเลย
วันนี้กูคือผู้ชนะเว้ยนะปาล์มเห็นหรือเปล่าไม่เห็นโอเคนะโอเคสุดท้ายที่ก็
เอาจริงนะตอนนี้พี่แยกไม่ออกกันนะอันไหนมะพร้าวไหนนมหนูเนี่ย เฮ้ยไอ้เหี้ยขนาดเบอร์ยังหาได้เลยอ่ะ
โอเค เออไอ้เหี้ยคนชัดจางชิบหายอ่ะโอเคหนูฝากซิกับช่องโคตรคูลของเราเปิดวาร์ปหน่อย
เออเปิดวาร์ปหน่อยสิ
ไอ จี นะคะ เค โอ เค โอ underscore R O S J A I S ค่ะ Facebook ก็เหมือนกันนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามนะคะ อี พี นี้ด้วยนะคะ มาดูว่าจะสนุกแค่ไหน ขอบคุณค่ะ
ชอบผู้ชายแบบไหน
เป็นคนไม่มีสเปคค่ะ แต่ว่าเป็นคนชอบผู้ชายแบบลุยๆ สนุกสนุก
โอ้ยพี่ผัดผลเลยโรยตัวลงมาเลย
ชอบน้ำชอบ
โอ้ยพี่พี่เล่นท่าเฮลิคอปเตอร์ได้นะ
โรยตัว เออเอาวะ เฮ้ยโทษทีพี่มาเบอร์ผมดีกว่า
ผู้ชายมีลูกชอบไหม
หรอ
ผู้ชายมีลูกเอาไว้ก่อนค่ะพัก
เฮ้ย
เฮ้ย นิดนึงนิดนึงแป๊บแป๊บสิบห้านาที
โอ้ยพี่ไม่ให้ถึงแค่ห้าทีพอ ไอ้นี่สติ๊กเกอร์ให้น้องก่อน
อ๋อสติ๊กเกอร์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 อ่า
สติ๊กเกอร์เป็น certificate นะครับว่าน้องนี่
เดี๋ยวพี่โอ๊ต
very good มาก
ขอบคุณค่
ขอบคุณมาก
แล้ว
ะ
ที่
ก็ให้เสื้อด้วยให้เสื้อด้วยให้เสื้อด้วย
สติกเกอร์นี่ไว้แปะนมเอา
แต่พี่ขอคืนได้ป่ะแปดเสร็จแล้วพี่ขอคืนได้ป่ะ ไปดีกว่าโอเค
โอเคเจอกัน อี พี หน้าทุกคนไปแยกย้าย